ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
ครับแล้วก็มาถึงช่วงคำถามคำตอบกับผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองกันในช่วงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งมาทาง
ค่ะ
member@bim100.com นั่นเองนะครับก็จะเป็นคำถามทั่วไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation BIM นะครับซึ่งคำถามแรกเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่มีความแตกต่างกันเช่นบางคนบอกเป็นภูมิแพ้มีอาการข้ออักเสบ
ค่ะ อือหือ
ก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทั้งสูตรสีเขียวเอ่ยสูตรสีชมพูเอ่ยบางคนบอกทาน
อือหือ
2-3 วันเห็นผล
ค่ะ
บางคนต้องทานทีแบบ2 เดือน3 เดือนเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคน พื้นฐานของระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคน
อือฮึ
นะฮะ อย่างสาเหตุของอาการต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุล
ครับ
ทีนี้ไอ้การไม่สมดุลของที่ว่าเนี่ยมันมากหรือมันน้อย
ซึ่งไม่มีอะไรบอกได้
ซึ่งไม่มีอะไรบอกได้
อืม
บางคนอาจจะร่างกายแข็งแรงดี
ครับ
มันอาจจะผิดปกติไปเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นการตอบสนองมันก็จะเร็ว
ครับ อือฮึ
ใช่ไหมฮะทานไป 2-3 วันก็รู้สึกดีขึ้นละ
อ่าฮะ
แต่บางคนที่ระบบภูมิคุ้มกันเขา ผิดปกติไปเยอะ
ครับ
มันไม่สมดุลมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นมาเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่าฮะ
อันนี้ก็ต้องใช้เวลา
ซึ่งแต่ละคนจะมีต้นทุนร่างกาย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อาการของโรคความรุนแรงก็
ก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันค่ะ
ไม่เหมือนกันอีก หรือบาง
ความแข็งแรงของร่างกายสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
อาหารการกิน
ครับ
ความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้มันมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้น
หรือแม้กระทั่งปริมาณในการรับประทาน
ใช่
ที่แตกต่างกันด้วย
ใช่บางคนอาจจะทานเพียงวันละ1 เม็ดแต่บางคนอาจจะทานเช้า2เย็น2วันละ4 มันก็ให้ผลแตกต่างกันละ
ครับ อือฮึ เอาแต่ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้โดยตรง
ค่ะ
รับประทานผลิตภัณฑ์ของเราอย่างน้อยควรจะมีปริมาณยังไงไหมฮะอาจารย์
คืออย่างน้อยต้อง2 เม็ดถ้าแพ้อากาศธรรมดาสมมุตินะเขาเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศธรรมดาเนี่ยวันละ2
อ่า
เม็ดอาจจะเพียงพอ
ครับ
แต่ถ้าเป็นมานานและอาการรุนแรง
อืม
บางที2 เม็ดไม่เพียงพออาจจะต้องทาน4
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแล้วแต่อาการด้วย
คือถ้าบางคนไม่แน่ใจกังวลมากๆกลัวว่าอาการรุนแรง
โทรถามได้ ค่ะ
สามารถรับประทานในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆได้ไหมครับ
เราเคยมี testimonial ทานจนวันหนึ่งถึง12เม็ดนะคะ
อืม
แต่ในฉลากเนี่ยเราจะเขียน1ถึง
ครับ
9ซึ่งเราคิดว่า9เม็ดเนี่ยมันเพียงพอละ
อืม
ที่จะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะคะ เคยมีคนทานวันละ12เม็ดก็ไม่เห็นเป็นไร
ไม่มี
นะคะเพราะ
การเกินปริมาณ
ไม่มีเพราะว่ามันคืออาหาร
ครับ
สิ่งที่เรารับประทานที่อยู่ในแคปซูลนะคะ
อืม อ่า
มันเป็นอาหารทั้งนั้นเลย
กรณีของคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
มีทั้งเบาหวานด้วยเป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยซึ่ง สองอาการเนี้ยจะมีสูตรในการรับประทานแตกต่างกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะคือ ถ้าเป็นเบาหวานเราจะเน้นสูตรเบาหวานใช่ไหมคะถ้าเป็นข้อเข่าเราก็จะเน้นสูตรข้อเข่าก่อน
สีฟ้า ก็คือสีชมพู
ค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าสูตรไหนก็ตามไม่ว่าสูตรสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีส้ม
อืม ครับ
สูตรมันถ้าคุณไปดูข้างกล่องมันจะเหมือนกันหมดเลยเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบที่เราเอามาใช้เพราะฉะนั้นฤทธิ์ของมันก็จะคล้ายคลึงกัน
อ๋ออ่าฮะ อือหือ
นั่นก็คือมันจะใช้ได้ทั้งเบาหวานข้อเข่า ภูมิแพ้ กรดไหลย้อนอะไรเนี่ยได้หมดเลย
อืม อือหือ
แต่ทำไมเราถึงมีสูตรสีฟ้ากับสีชมพูขึ้นมาอันนี้เพื่อเราจะให้อาการนั้นมันบรรเทาเร็วขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น อาจจะต้องถามตัวเองว่าตอนนี้อยากจะให้อาการไหนหายไปก่อน
อ๋อ
อย่างบางคนเป็นเบาหวานเป็นข้อเข่าแต่เบาหวานเนี่ยสามารถควบคุมได้ด้วยยาหมอ
ครับ
น้ำตาลลดลงเป็นปกติ
อือหือ
นะคะโดยยาของหมอแต่ตอนนี้คุณปวดเข่า
อืม
คุณก็ใช้สูตรสีชมพูก่อน
บรรเทาอาการปวดเข่าก่อน
ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็จะช่วยเบาหวานด้วยไม่ใช่ไม่ช่วย
อ่ะมาคำถามต่อมาครับเป็นเรื่องของเบาหวานอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องของค่าระดับน้ำตาลหลังอดอาหารกับค่าน้ำตาลสะสม อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่ามันคืออะไรและมันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
อือฮึ ถ้าค่าน้ำตาลหลังอดอาหารที่เราเรียก fasting blood sugar เนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นค่าที่บอกถึงปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดในวันนั้นๆวันที่เราวัด
อ๋อเพราะโดยปกติ ที่เราจะไปตรวจสุขภาพจะมีการเจาะเลือด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแบบนี้
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นค่าน้ำตาลสะสมค่าน้ำตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นค่าที่ น้ำตาลในเลือดเนี่ย มันจะไปรวมตัวกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง
อืม
นะคะ แล้วเมื่อถ้าน้ำตาลยิ่งสูง
ครับ
ค่านี้มันก็จะยิ่งสูง
ครับ
แล้วค่าเนี่ยมันจะอยู่นานมันจะเป็นค่าที่วัดระหว่าง4สัปดาห์ถึง12สัปดาห์
อืม
เราถึงเรียกเป็นค่าน้ำตาลสะสม
สะสม
คือมันจะอยู่นานเท่ากับอายุของเม็ดเลือดแดง
อืมก็คือ 4สัปดาห์ถึง12 สัปดาห์
ซึ่ง ค่านี้มันจะมีประโยชน์มากกว่า
ครับ
สำหรับผู้ป่วยที่ชอบ กลัวหมอดุ นะคะคือ
อ๋อพรุ่งนี้จะตรวจ
เพราะปกติหมอเขาจะนัดตรวจทุก
วันนี้ก็งด
2 ถึง 3 เดือน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะไปตรวจพรุ่งนี้วันนี้ก็งดแป้งงดน้ำตาลทุกอย่างเลยกินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ มันก็ลด
มันก็ลด พอไปวัดน้ำตาลก็ปกติ
อ่า
แต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ 2-3 เดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะไปวัดเนี่ย
ครับ
กินอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดทั้งแป้งทั้งน้ำตาลเพราะฉะนั้นหมอเขาจะตรวจค่า
อืม น้ำตาลสะสม
น้ำตาลสะสมที่เราเรียกว่าฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยเพราะอันนี้มันจะบอกได้ว่าเมื่อ2
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินยังไง
อืม อือหือ
นะถ้าค่านี้มันสูงก็แปลว่าคุณไม่ได้อดอาหารหรือไม่ควบคุมอาหารจริงหรอก
คือพฤติกรรมยังไม่ได้แบบว่า ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น
ใช่ฮะ
แล้วค่าน้ำตาลหลังอดอาหารนี่ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
จริงๆของฝรั่งเนี่ยฝรั่งตัวโตเนาะ
ครับ
เขาก็ใช้ประมาณ 120 ถึง 126
อือหือ
มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
ครับ
แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอาประมาณ 110ค่ะ
110ก็พอ
ส่วนค่าน้ำตาลสะสม
สะสม
โดยปกติคนปกติก็ไม่ควรเกิน 6.5%
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเบาหวานแล้วก็กินยาควบคุมอยู่เขาก็อนุโลมให้ถึงได้ไม่ควรเกิน 7%
อ๋อคือ
นะคะ
6.5 นี่ในคนปกติ
คนปกติ
ไม่ควรเกินนี้แต่ถ้าป่วยเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรเกิน7
7.5
ไม่ควรเกิน 7.5 หรือรักษาระดับให้ใกล้เคียงนี้
ค่ะ ค่ะถ้าสมมุติมันเยอะกว่านี้ก็แปลว่าไอ้2
อ่า
เดือนที่ก่อนคุณจะมาพบแพทย์นะคุณทานสเปะสปะไปเรื่อยแล้วล่ะ
ครับ คือถ้าคนที่ต้องการตรวจสุขภาพแบบละเอียดสามารถ บอกความประสงค์นี้กับคุณหมอได้ไหมครับว่าผมขอตรวจน้ำตาลสะสม
อ๋อหมอเขาจะตรวจอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อ่ะหมายถึงว่าถ้าคนที่ตรวจสุขภาพปกติทั่วไปนะฮะ
ถ้าคนปกติอ๋ออันนี้ต้องขอตรวจเอง
อืมนะฮะซึ่งก็มีผลไหมฮะ
ค่ะ ก็ถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานอะนะ
ครับ
ค่านี้มันก็จะปกติอยู่แล้ว
อืมไม่เกิน 6.5
ค่ะไม่เกิน 6.5
อ่าฮะแต่ถ้าป่วยเป็นเบาหวานมันก็จะเกินไป
ค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะสะสมในเลือดเนื่องจากเซลล์เอาไปเข้าไปใช้ไม่ได้ถูกไหมฮะ
7.5 นี่หมายถึงว่าเกณฑ์ของเบาหวาน
ค่ะ
แต่ถ้าสูงเท่าไหร่อะถึงถือว่ารุนแรงแล้วอันตราย
คือเกิน 7.5 ก็ไม่ดีแล้วอะค่ะ
อ๋อ
อย่างฝรั่งอาจจะให้ถึง8อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ก็อันตราย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าการตรวจเรื่องของเบาหวานเนี่ยจะมีผลต่อหลายๆอาการหลายๆอวัยวะด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะมีผลต่อ การ ปรับขนาดยาของหมอด้วย
ครับ
แล้วก็มันอาจจะมีผลตามมาผลที่จะไปมีผลต่อระบบประสาทตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เกี่ยวกับแผลที่จะเกิดขึ้นอะไรพวกนี้มันจะมีผลหลายอย่าง
ครับ แล้วในกรณีเดียวกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ Operation BIM ของเรา ผลิตจากมังคุด
ค่ะ
ถั่วเหลืองงาดำฝรั่งซึ่งจริงๆเป็นผลไม้
ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็มีแป้ง
มันก็มีแป้งมีน้ำตาลอยู่
ค่ะ แต่เราสกัดนะคะเราไม่ได้เอาแป้งออกมา
อ๋อ
ไม่ได้เอาน้ำตาลออกมา
คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถรับประทานได้
ก็ทานได้ ค่ะ
ไม่มีการเพิ่มของน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ
ซึ่งรวมไปถึงน้ำมังคุดด้วยไหมครับ
น้ำมังคุดนี่มันจะมีแป้งอยู่
อืม
แล้วก็มีน้ำตาลธรรมชาติอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ย ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยน้ำมังคุด
เราไม่แนะนำนะครับก็เลือกรับประทานเฉพาะที่เป็นแคปซูลแล้วกันนะครับ
นะคะไม่แนะนำ นะ ค่ะ
ปริมาณหรือว่าวิธีการรับประทานก็ปรึกษาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงวิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM
อือฮึ
อาจารย์พูดเสมอว่าให้รับประทานตอนท้องว่าง
ค่ะ
หรือก่อนอาหาร
ค่ะ
ก่อนอาหารนี่กี่นาทีแล้วท้องว่างที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงช่วงเวลาไหนได้บ้าง
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง
ถ้าตื่นเช้ามา
ทานได้เลย
ก่อนรับประทานอาหารเช้าเนี่ย
ครึ่งถึง1 ชั่วโมง
ครึ่งถึง1ชั่วโมงนะฮะก็เหมือนกับยาหรือเปล่าฮะอาจารย์
ค่ะ ก็คล้ายๆยา
แล้วถ้าเกิดคนที่ต้องทานยาไปด้วยทานพร้อมกันได้ไหมฮะ
ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็คือครึ่งถึง1ชั่วโมงถือว่าเป็นก่อนอาหาร
ค่ะ
แล้วที่บอกว่าท้องว่างนี่คือ
ก็ช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
ในร่างกายยังในท้องยังไม่ได้ทานอาหารอะไรเลยก็เป็นช่วงท้องว่าง
อืม
ทีนี้ถ้าหลังอาหารเย็นอย่างเงี้ยเราก็บอกครึ่งถึง1 ชั่วโมงเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยประมาณสัก2
ครับ
ชั่วโมงครึ่ง
มันจะย่อย
ถึง 3 ชั่วโมงมันก็ผ่านไปที่ลำไส้แล้ว
อ่าฮะเพราะฉะนั้นคือจะทานหลังอาหารเช้าก็ควรจะทิ้งเอาไว้สัก3ชั่วโมง
นะ 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
ประมาณ2 ถึง
ค่ะ
2ชั่วโมง
ค่ะถ้าลืมทานตอนเนาะตอนก่อนอาหาร
นะครับ หรือจะเป็นมื้อไหนของวันก็ได้
ใช่ค่ะ
ควรจะทิ้งเอาไว้สักประมาณ2ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับก็จะถือว่าเป็นท้องว่าง
ค่ะ ค่ะ
มันมีผลยังไงบ้างครับอาจารย์เวลาที่รับประทานตอนท้องว่าง
ก็คือการดูดซึมมันจะได้มากกว่า อย่าลืมว่าถ้าเรากินอาหารด้วยคือโดยปกติเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยเขาจะบอกว่าทานพร้อมอาหาร
อ่าฮะ
เพราะมันก็คืออาหารถูกไหมแต่ว่าถ้าเราทานพร้อมอาหารเนี่ยที่พื้นที่สำหรับดูดซึมมันต้องไปแย่งกับอาหารถูกไหมฮะ
ครับ อืม
งั้นพื้นที่ดูดซึมของผลิตภัณฑ์มันก็น้อยลง
อือฮึ
มันก็คงจะถูกดูดซึมจนหมดละแต่มันจะช้า
โอ้ ฮะก็คือไม่แนะนำอ่ะว่าจะต้องทานพร้อมอาหาร
นะ ถ้าทานตอนท้องว่างมันก็จะเร็วขึ้น
จะได้ประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากกว่า
ค่ะ
ซึ่งไม่มีผลในการที่กัดกระเพาะ
ไม่มีเลยไม่มีค่ะ
เสาะท้อง ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะค่ะ